ขีปนาวุธ BrahMos คือหนึ่งในอาวุธยุทธศาสตร์ที่ทรงพลังที่สุดของโลก ซึ่งเกิดจากความร่วมมือระหว่างอินเดียและรัสเซีย จุดเด่นของมันไม่ใช่เพียงแค่ความเร็วเหนือเสียง แต่คือความแม่นยำความยืดหยุ่นในการใช้งานและความสามารถในการทำลายเป้าหมายอย่างเฉียบพลัน ในวันนี้ช่อง Ride to Sky จะพาทุกคนไปรู้จักกับ BrahMos อย่างละเอียดว่าทำไมมันถึงถูกเรียกว่า ขีปนาวุธเร็วที่สุดในโลก และเหตุใดประเทศต่างๆ ถึงให้ความสนใจมันอย่างมาก BrahMos เป็นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงรุ่นหนึ่งที่พัฒนาขึ้นโดยบริษัท BrahMos Aerospace ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างรัสเซียและอินเดีย ชื่อของมันมาจากการรวมกันของแม่น้ำสองสาย คือบราหมปุตราจากอินเดียและโมสกวาจากรัสเซียซึ่งสื่อถึงการรวมพลังทางเทคโนโลยีของทั้งสองชาติ จุดเริ่มต้นของโครงการนี้เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด โดยมีเป้าหมายสร้างขีปนาวุธที่มีความเร็ว ความแม่นยำและพลังทำลายสูงเพื่อใช้ทั้งทางบกทางทะเลและทางอากาศ BrahMos ใช้เทคโนโลยีรามเจ็ตขั้นสูงทำให้สามารถทำความเร็วได้ถึง Mach สองจุดแปด ถึง Mach สาม หรือประมาณ สาม เท่าของความเร็วเสียงความเร็วระดับนี้หมายความว่ามันสามารถทะลวงระบบป้องกันของศัตรูได้ก่อนที่อีกฝ่ายจะมีเวลาตอบสนอง ตัวขีปนาวุธมีความยาวประมาณ แปดจุดสี่ เมตร หนักราว สาม ตันสามารถติดตั้งหัวรบได้มากถึง สามร้อย กิโลกรัม ซึ่งเพียงพอจะทำลายเรือรบขนาดใหญ่ หรือเป้าหมายบนพื้นดินได้ในครั้งเดียว หนึ่งในจุดแข็งที่สุดของ BrahMos คือความยืดหยุ่นในการใช้งานมันสามารถยิงได้จากเรือรบรถบรรทุกภาคพื้นดินเครื่องบินและแม้แต่จากเรือดำน้ำซึ่งทำให้ศัตรูคาดเดาได้ยากกว่ามันจะถูกปล่อยจากที่ไหน BrahMos ยังมีระบบนำวิถีขั้นสูงใช้เทคโนโลยี Inertial Navigation ร่วมกับ จี พี เอส และระบบนำทางดาวเทียมของรัสเซีย จี แอล โอ เอ็น เอ เอส เอส ทำให้มีความแม่นยำสูงสุดเบี่ยงเบนจากเป้าหมายเพียงไม่กี่เมตรเท่านั้น เวอร์ชันที่ได้รับความสนใจมากที่สุดคือ BrahMos A ซึ่งติดตั้งกับเครื่องบินรบสูตร สามสิบ เอ็ม เค ไอ ของกองทัพอากาศอินเดียเครื่องบินเพียงลำเดียวสามารถบรรทุก BrahMos ได้หนึ่งลูกและยิงจากระยะไกลกว่า สี่ร้อย กิโลเมตร นั่นหมายความว่าอินเดียสามารถโจมตีเป้าหมายได้ลึกเข้าไปในดินแดนศัตรู โดยไม่ต้องเสี่ยงเข้าใกล้แนวรบ ไม่เพียงเท่านั้น BrahMos ยังมีเวอร์ชันที่พัฒนาให้มีระยะยิงไกลขึ้นถึง แปดร้อย กิโลเมตร ในรุ่นใหม่ซึ่งแสดงถึงศักยภาพการป้องปรามขั้นสูงของอินเดียในภูมิภาคเอเชียใต้ ปัจจุบันมีการพูดถึงการส่งออก BrahMos ไปยังหลายประเทศเช่นฟิลิปปินส์เวียดนามและประเทศในตะวันออกกลาง ซึ่งจะทำให้มันกลายเป็นขีปนาวุธยุทธศาสตร์ที่มีอิทธิพลในหลายภูมิภาค สิ่งที่ทำให้ BrahMos โดดเด่นเหนือกว่าคู่แข่งอย่างเอ็กโซเซตของฝรั่งเศสหรือฮาพูนของสหรัฐคือความเร็วเหนือเสียงที่แทบไม่มีใครเทียบได้ ขีปนาวุธทั่วไปมักเป็นแบบซับโซนิกหรือความเร็วต่ำกว่าเสียงแต่ BrahMos สามารถเดินทางได้เร็วกว่าทำให้ศัตรูตรวจจับและสกัดได้ยากมาก BrahMos ยังมีการพัฒนาในอนาคตที่เรียกว่า BrahMos ไอ ไอ ซึ่งจะเป็นขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกที่มีความเร็วถึง Mach เจ็ด ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ยังไม่มีประเทศใดในโลกใช้งานอย่างสมบูรณ์ การพัฒนา BrahMos ไอ ไอ จะทำให้อินเดียกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่มีเทคโนโลยีขีปนาวุธล้ำสมัยที่สุดในโลก ตลอดหลายปีที่ผ่านมา BrahMos ไม่ได้เป็นเพียงขีปนาวุธที่ทรงพลัง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือทางวิทยาศาสตร์ระหว่างสองประเทศ และแสดงให้เห็นถึงความสามารถของอินเดียในการพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศด้วยตนเอง ปัจจุบัน BrahMos ได้ถูกติดตั้งในหลายหน่วยของกองทัพอินเดีย และถือเป็นหนึ่งในระบบอาวุธหลักที่ช่วยรักษาความมั่นคงของชาติ ในโลกที่การแข่งขันทางทหารเข้มข้นขึ้นทุกวัน การมีขีปนาวุธที่รวดเร็วแม่นยำและทรงพลังเช่น BrahMos คือการส่งสัญญาณว่าอินเดียพร้อมรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะจากบนฟ้าบนบกหรือในทะเล และนี่คือ BrahMos ขีปนาวุธที่ไม่เพียงเร็วที่สุดในโลก แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของพลังและเทคโนโลยีที่ก้าวไกลจากเอเชียใต้ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Ride to Sky เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสุดล้ำจากโลกของเทคโนโลยีทางทหารและยานยนต์แห่งอนาคต แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ